ต่อเนื่องไปอีกเรื่องหนึ่ง อุทยานอาจจะได้แนวคิด เราอาจจะมีการแก้ปัญหาเรื่องช้างป่าบุกบ้านชาวบ้านได้แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราสามารถฝึกสุนัข ผมจะบอกให้ มันเกิดปรากฏการณ์เมื่อวานนี้เกือบทุ่มแล้ว
ลูกน้องวิ่งไปแล้วเหมือนจะอันตรายนะครับเนี่ย
ช้างป่าจ่าโขลงเจ้าถิ่นที่ชื่อว่าพี่บิด
เขาไม่กลัวหมานะครับ
พาเพื่อนออกมาเป็นช้างหน้าใหม่เข้ามาใน ป่าไผ่ท้ายวัดบ้านคลองมหาที่ท่าตะเกียบ แต่ท่านผู้ชมที่ฝุ่นตลบนี่มันหนีอะไรรู้ไหม
โอ้โหไม่คิดว่าจะวิ่งหนีนะครับ
ดูใหม่สิ
โอ้โหลูกน้องวิ่งไปแล้วเหมือนจะอันตรายนะครับเนี่ย เขาไม่กลัวหมานะครับ โอ้โห
อุ้ย
อาโทษ
โอ้โห
หมาไล่เห่าวิ่งหนีฝุ่นตลบหางจุกเลย
โอ้โห้
โอ
หางจุกก้น
ไม่คิดว่าจะวิ่งหนีนะครับ
ค่ะ
คือก่อนจะเกิดภาพเนี่ยกรมฐานพรานที่13เขาเตรียมตั้งแนวบนถนนหน้าศาลากลางบ้านคลองมหาดหลังมีรายงาน
น้องไล่บี้เลย
ว่าพี่บิดค่ะเป็นช้างป่าจ่าโขลงจะนำช้างป่าออกมาที่ป่าไผ่ค่ะก็กำลังทักทายพูดคุยกับทีมสุนัขระดับหัวหน้าก็คือเจ้าบุญหลายเจ้าทองดีและเจ้าแจ๊บเป็นสุนัขพันธุ์ไทย
น่าจะเคืองหมาน่าดู
โดยทางผู้บังคับการกองร้อยฐานพรานที่136นะคะก็มาร่วมในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยแล้วก็บอกสุนัขด้วยนะคะบอกว่าขออภัยวันนี้ลืมเอาของกินมาให้ <laughs> ชื่นชมเจ้าทองดีเจ้าบุญหลายแล้วเจ้าแก๊ปค่ะที่คอยช่วยเจ้าหน้าที่นำทีมสุนัขมากกว่า5ตัวนะคะร่วมกันเฝ้าระวังวิ่งไล่ช้างป่าไม่ให้เข้ามาในบ้านไม่ให้เข้ามาในชุมชน
นี่ เจ้าแก๊ป
ลูกน้องวิ่งไปแล้วเหมือนจะอันตรายนะครับเนี่ย
ระหว่างนั้นไม่คาดคิด
ค่ะ
เจ้า
เขาไม่กลัวหมานะครับ
พี่บิดกับเพื่อนเข้ามาถึง ปรากฏ เกิดภาพนี้ นี่เรื่องจริง3ตัวช่วยกันไล่หางจุกก้นเลย
โอ้โหไม่คิดว่าจะวิ่งหนีนะครับ
ค่ะ
ลูกน้องไล่บี้เลย โอ้
ดู เป็นไปได้ไหมถ้าเราจะฝึก
น่าจะ
ก็ <laughs> เจ้าบุญหลายนำทีมเลยนะคะสุนัขเพศ
ลูกน้องวิ่งไปแล้วเหมือนจะอันตรายนะครับเนี่ย
โอ้โห
เมีย
เขาไม่กลัวหมานะครับ
นี่ ท่านผู้ชม ดูมันวิ่งเอาจริงเอาจังมากเลยเห็นไหม
ค่ะ เนี่ยบุญหลายกระโดดไปเลยวิ่งตาม
เพราะมันจะหันมาทำร้ายบุญหลายมันก็มีวิธีหลบหลีก
โอ้โหไม่คิด
ค่ะ
น่าจะฝึกได้นะ
ว่าจะวิ่งหนีนะครับ
อ่ะ